สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำตัว ที่ชาร์จ <coughs> ที่ชาร์จ power box สำหรับรถยนต์กัน พวกคุณปกติพวกคุณจะทำ power box กันใช่ไหม นี่ power box ที่มันเป็น กล่องกล่องแล้วมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับนี่ปกติเราก็จะใช้ที่ชาร์จแบบนี้กัน ที่ชาร์จเป็นที่ชาร์จของแบตรถยนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้ ในการชาร์จ power box ครับ แต่แต่บางทีเราไปออกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราไปออกแคมปิ้งแล้วเราหาปลั๊กไฟไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าใช้ที่ชาร์จอย่างเงี้ยมันจำเป็นจะต้องใช้ปลั๊กไฟใช่ไหม ต้องใช้ปลั๊ก เอ ซี มาเสียบเนี่ย แต่ว่าบางทีเราไปออกแคมปิ้งแล้วเราหาที่ชาร์จ หาปลั๊กไฟไม่ได้ครับเราก็เลยจำเป็นจะต้อง ชาร์จกับรถยนต์แทน โดยอุปกรณ์ที่ชาร์จกับรถยนต์เราก็ต้อง DIY ขึ้นมาเองครับ ถ้าไปซื้อผมไม่แน่ใจว่ามีขายหรือเปล่าแต่ผมเห็นมีคนเขาทำขายอยู่ เขาจะใช้ตัวอย่างนี้ครับใช้ตัว Step Up นี่ครับ ผมจะใช้ตัว Step Up ตัวนี้ครับในการทำ Step Up จะอยู่ตัวประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับตัวนี้ เจ็ดสิบแปดสิบบาท Step Up ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวัดโวลต์ธรรมดา เป็นวัดโวลต์อีกตัวหนึ่งผมก็เอามาแปะรวมกันอย่างนี้ ตัดไม้แล้วก็เอามายิงกาวแปะรวมกันอย่างนี้ครับ แล้วก็เอามาต่อครับก็คือ Step Up ตัวเนี้ยผมก็จะเอาไฟเข้าตรงนี้สิบสองโวลต์ ก็คือ มันก็จะมีหัวอย่างนี้ใช่ไหมล่ะนี่ ก็ฝั่งหนึ่งเราก็ไปซื้อหัวอย่างนี้เอามาต่อครับ เอามาต่ออย่างนี้หัวหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เราก็ต่อสายเป็นแบบนี้ครับ เป็นแจ็ค ซึ่งเอาไว้เสียบจริงๆเราสามารถเอาไปชาร์จลำโพงบลูทูธด้วยก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปชาร์จ power box อย่างเดียวครับ เช่นลำโพงบลูทูธตัวนี้ผมก็ใช้แบต แบตสิบสองโวลต์เช่นเดียวกันเนี่ย ตัวนี้ครับตัวนี้ผมจะทำเป็น power box เหมือนกันไงแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นตัวเล็กครับเป็น power box ตัวเล็กมี ยู เอส บี แค่นั้นครับไม่มีไฟสองร้อยยี่สิบ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น power box ตัวเล็กๆเอาไว้ชาร์จแบตแล้วก็ฟังลำโพงได้ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็มี Quick Charge สามจุดศูนย์ วิธีใช้นะครับ ก็ เราก็เอาอันนี้ไปเสียบกับรถยนต์ใช่ไหม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบชาร์จเออมันมีตัว Step Up ตัวนี้ จริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้ Step Up ตัวนี้นะ ถ้าคุณจะประกอบตามผมอ่ะให้ซื้อ Step Up อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่มันสามารถปรับกระแสได้อ่ะ นึกออกปะคือตัวนี้มันมีไอตัวเขาเรียก trimpot มั้งหรือ วี อาร์ trimpot เลยเนี่ยที่มันไว้ปรับแรงดันน่ะ ตัวเนี้ย คือมันปรับได้แค่แรงดันไงแต่ถ้าซื้ออีกรุ่นหนึ่งมันน่าจะแพงกว่านี้หน่อยมันจะปรับกระแสได้ครับ คือให้ไปซื้อรุ่นนั้นดีกว่า ข้อดีของการปรับกระแสก็คือมันจะได้ไม่เป็นภาระกับรถยนต์มากเกินไปครับ อืม ปรับให้มันใช้กระแสน้อยๆก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องชาร์จเต็มที่ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันไม่มีปรับกระแสไง มันก็เลยชาร์จเต็มที่เลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกัน อืม นี่ครับ ผมจะเอาจากไอ้ตัวนี้เป็นแรงจ่าย คิดว่าไอ้ไอ้กล่องตัวนี้เป็นรถยนต์แล้วกันเนาะ นี่นะ คิดว่าไอ้กล่องตัวนี้เป็นรถยนต์นะ ก็เอาไอ้นี่เสียบเข้าไปก่อน นี่มันก็จะมีไฟออกมา สิบสี่ โวลต์ แล้วก็คิดว่าไอ้ตัวนี้เป็น power box แล้วกัน ในการเอามาชาร์จนะก็อีกฝั่งหนึ่งก็เอามาชาร์จครับ ก็เอาสายมาเสียบชาร์จ แค่นั้นเอง เนี่ยแหละ แค่นี้แหละใช้ได้แล้ว สังเกตตรงนี้ ถ้าคุณสังเกตว่าไฟมันจะตกเลย <laughs> เพราะว่ามันดึงไฟไปเยอะเกินเลย เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเหลือสิบสาม สิบสามจุดเจ็ดเลยครับปะมันดึง มันดึงไฟจากตัวเนี้ยมาชาร์จเยอะครับ ตัวเนี้ย มันเอามาใช้ไง ถ้าผมถอดออกนะ นู่น มันจะเด้งขึ้นไปอย่างเดิมเลย สิบสามจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหม แต่ว่าพอเสียบชาร์จปุ๊บเนี่ย มันดึงไฟตกลงมาเลยครับ ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกว่า step up ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันปรับกระแสไม่ได้ไง เนี่ย step up ตัวเนี้ย ยังไงถ้าใครใช้ก็ไปลองดูครับ ผมทำเป็นคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะห่อ จริงๆใส่กล่องมันจะดูดีกว่าครับ ใส่กล่องให้มันดูสวยงาม แต่พอดีผมยังไม่มีกล่องครับ ผมก็เลยเอาอย่างนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้ไอ้นี่มาหุ้ม <laughs> เอามาหุ้มง่ายๆอย่างนี้แหละ เนี่ย เอามาหุ้มง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาไดร์เป่าผมเป่าเอา ทำพอพอมันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไดร์เป่าผมแล้วมันก็จะน่าพอจะเป็น packing ให้มันดูได้อยู่ พอจะดูไม่ขี้เหร่เท่าไหร่อยู่ แล้วเดี๋ยวช่องไฟก็เอาคัตเตอร์ตัด โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละ เออ ส่วนโวลต์ลืมลืมลืมโวลต์ที่ใช้นะครับสำหรับชาร์จพวกนี้มันจะต้องปรับอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่จุดหก นะ เนี่ย เพราะว่าแบตเตอรี่ไอ้ที่มันอยู่ใน power box อ่ะ มันจะอยู่ที่เก้า ไอ้ สามจุดสอง โวลต์ แต่ว่าชาร์จเต็มมันจะอยู่ สามจุดหก ครับ พอ สามจุดหก เอามารวมกัน สี่ ก้อน แบตเตอรี่พวกเนี้ย พอมันชาร์จเต็มมา มันจะอยู่ สิบสี่จุดหก ครับ สิบสี่จุดหก โวลต์นะ พวก power box จริงๆเราต้องตั้งไว้ที่ สิบสี่จุดหก นะ แต่ผมลองวัดดูแล้ว เหมือนว่าไอ้จอแสดงผมมันมันมีค่า tolerance นิดหน่อยไง ก็เดี๋ยวลองวัดดู ว่าได้เท่าไหร่ จริงๆผมจะเชื่อมิเตอร์ผมมากกว่า สิบสี่จุดสี่ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวปรับขึ้นไปอีกหน่อย ผมเชื่อมิเตอร์ตัวนี้มากกว่าจอแสดงผลตัวนู้นนะ ตัวนี้มันน้อยกว่า เดี๋ยวผมจะปรับไปเป็นประมาณ สิบสี่จุดหก แล้วกัน อืม ก็คือถ้าจะใช้ ใช้ชาร์จจริงๆอ่ะ ให้ใช้ สิบสี่จุดหก ครับ อืม แต่ยิ่ง สิบสี่จุดสอง ก็ได้อยู่ อืม เพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระของรถยนต์มากเกินไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมบอกผมเอาท่อหด ท่อหดขนาดใหญ่ก็เอามาหุ้มด้วย เอามาหุ้มเสร็จ มันก็เหลือขนาดเล็กนิดเดียวละ อันเล็กนิดเดียวครับ และตรงนี้ผมก็เจาะ เจาะเพื่อว่าจะได้ดูจอมัน ดูจอว่ามันไฟมันกี่โวลต์อยู่ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวแปลงนะ เอาแค่ทดสอบเฉยๆ สำหรับจะเอาไว้ชาร์จที่บ้านอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือมันแปลงจาก ยู เอส บี มาเป็น มาเป็นหัวอย่างนี้ เพื่อจะเอามาทดสอบให้ดูครับ นี่พอเสียบไปมันก็จะมีจอบอกครับ นี่ ผมตั้งไว้แค่ สิบสี่จุดสอง นะ ไม่อยากตั้งไว้เยอะ นี่ครับ ก็เวลาใช้งานก็เอาไปเสียบใช้งานได้ครับ อืม ส่วนหัวอย่างนี้ก็สำหรับพกพาแบบว่าบางทีเราขี้เกียจพกที่ชาร์จอันใหญ่ๆใช่ไหม เราก็ใช้อย่างนี้ไปแปลงเสียบกับหัวชาร์จของโทรศัพท์ได้อยู่ แต่ว่าโทรศัพท์หัวต้อง สอง แอมป์ขึ้นไปนะ ถ้า ถ้า หนึ่ง แอมป์ชาร์จไม่ได้นะครับ มันตัด มัน step up ขึ้นไม่ได้ step up ขึ้นไม่พอ แต่ข้อเสียคือ ถ้าเราใช้ไอ้หัวชาร์จโทรศัพท์พวกนั้นอ่ะ มันจะดึงกระแสของหัวชาร์จจนสูงสุดเลย จนมันร้อนมาก ร้อนมาก ถ้าของไม่ดีอาจจะพังได้ครับ ก็ระวังกันไว้หน่อยครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้จำกัดกระแสไว้ ก็คือมันมีเท่าไหร่มันแดกหมดขนาดนั้นเลยอ่ะ มันใช้งานได้เต็มที่เลยครับ โอเคครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม